บอกชื่อเล่น
啊，大家好，我叫赵小何，现在啊，今年十八岁了，很高兴很高兴认识你们。
好我也很高兴พลอย
ชื่อเล่นชื่อพลอยค่ะ ค่ะ
โอเคโอเคโอเค
เปิดไมค์อยู่
รู้จักกันโอเคกะมลชนกกะจิลา
ค่ะ
สุภจิลาเดี๋ยวพี่ดูก่อนเอกภาษาจีน
ค่ะ
แนะนำคร่าวๆแล้วไม่เห็นหน้าล่ะพี่ไม่เห็นหน้าเราอะ
อ่า อ๋อ大家好，我叫米，我叫米月ค่ะ认认认识你很很呃高兴。